สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำพยากรณ์ดวงรายเดือน ซึ่งก็ได้ล่วงเลยมาถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวก็ถึงสิ้นปีกันอีกแล้ว และก็เตรียมเข้าสู่ศักราชใหม่ ซึ่งปีหน้า 2569 จะเป็นปีที่ท้าทายกับทุกดวงชะตาอีกปีทีเดียวครับ ให้เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันให้ดีๆ แต่ก่อนจะถึงปีหน้า เรามาดูที่ช่วงสุดท้ายของปีนี้กันก่อนครับ มาดูกันว่าช่วงท้ายปีแบบนี้ ใครจะดวงเฮง ดวงปัง ส่งท้ายปีกันบ้าง แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ามีหลายดวงทีเดียว ที่จะดวงเฮงปัง ส่งท้ายปีกันอย่างงดงาม ก็ไปรอฟังกันในรายละเอียดดวงต่อจากนี้ได้เลยครับ แล้วก็มาถึงวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายปีกันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆทีเดียวครับ บางคนแทบจะเอาตัวไม่รอด เจอมาหนักตลอดทั้งปี บางคนก็สาหัสสากรรจ์กว่าจะมาถึงวันนี้ หมดอะไรไปเยอะในชีวิต แลกอะไรมาก็มาก สูญเสียไปตั้งเท่าไหร่ ก็ยังเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ที่สู้เพื่อความอยู่รอด เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า แต่กับดวงบางคนก็ไม่ได้เจออะไรหนักหนามากนัก อยู่ระดับกลางๆ ดีบ้าง แย่บ้าง เรียกว่าชะตาเรียบง่าย ไม่หนักไม่เบา ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีอะไร ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา แล้วก็บุญกรรมที่ทำมาทั้งในปัจจุบันชาตินี้และในอดีตชาติ ที่เราไม่รู้ว่าเราทำกรรมดีกรรมชั่วอะไรมาบ้าง ซึ่งไม่มีใครรู้ได้ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ประกอบแต่กรรมดีให้มากๆ สะสมไปเรื่อยๆ อนาคตย่อมดีขึ้นกว่าวันนี้แน่นอนครับ ใครจะดีจะชั่วยังไง จะรวยจะจนแค่ไหน ก็เรื่องของเขาครับ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นมาก อย่าเผลอเอามาเป็นอารมณ์ ได้ยินได้ฟังได้เห็นอะไรมา ก็ทำให้เป็นเหมือนกับลมที่มันพัดผ่านมา แล้วก็ผ่านไป ไม่มีผลอะไรกับชีวิต ทำทุกวันที่มีให้ดีก็พอละครับ ต่อไปมันก็ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน เอาละครับ พูดมามากแล้ว เรามาดูรายละเอียดดวงในช่วงส่งท้ายปีกัน ว่าดวงใครจะเฮง ดวงใครจะปัง ใครจะรุ่ง มีโชคมีลาภ ได้อะไรดีๆบ้าง ในเดือนส่งท้ายปีนี้ ไปดูกันเลยครับ พยากรณ์ดวงส่งท้ายปี 2568 ในเดือนธันวาคม กับภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะแม และแล้วเดือนนี้ก็มาถึงจุดที่ได้ชื่อว่าเป็นช่วงของการประสบความสำเร็จ จากสิ่งที่ได้ทุ่มเทมาตลอดทั้งปี ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง จะบังเกิดขึ้นณจุดนี้ เป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองอย่างมีความสุข คุณจะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ผ่านช่วงเลวร้ายในชีวิตมาได้จนถึงวันนี้ครับ ก็นับว่าเก่งมากแล้ว จงให้กำลังใจตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันเก่งมาก จงภูมิใจในตัวเอง แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณมากมาย หมอไม่ได้กำลังจะสะกดจิตนะครับ อย่าเข้าใจผิด แต่เป็นคำทำนายที่ดูแล้วจะสอดคล้องกับช่วงเวลานี้ คือดวงได้มาถึงช่วงเวลาของความสำเร็จเสร็จสิ้น ทุกอย่างล้วนดำเนินมาอย่างเนิ่นนาน ยากลำบาก ฟันฝ่าอุปสรรคมามากมาย จนมาถึงวันนี้ ก็จงภูมิใจเถอะครับ ว่าเราก็เป็นนักสู้ไม่แพ้ใคร และจงรับความสำเร็จที่จะเข้ามาในเดือนนี้ได้เลยครับ ทั้งทางด้านการงาน การเงิน โชคลาภ ความโชคดี กำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้จึงเป็นไปด้วยความสุขครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรให้ต้องกังวล โดยเฉพาะปัญหาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว มันก็จะจบลงด้วยดีครับ ทุกอย่างจะคลี่คลาย มีทางออกที่ดีด้วยตัวของมันเอง โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรมันมาก หรืออาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ให้ปัญหามันคลี่คลาย หมดไปในที่สุดครับ อุปสรรคความยากลำบาก ศัตรูหมู่มาร คู่อริ สิ่งชั่วร้ายต่างๆ จะไม่มาก้ำกลาย เดือนนี้เป็นเดือนของคุณอย่างชัดเจนครับ ทุกอย่างลงตัวดี เป็นใจไปหมด คิดหวังสิ่งใดจะได้ดังใจปรารถนาครับ และดวงที่ดีขึ้นและโดดเด่นที่สุดในดวงชะตาประจำเดือนนี้ จะมีอยู่ด้วยกัน2ด้านครับ นั่นก็คือทางด้านการเงินกับโชคลาภครับ คุณเตรียมตัวรับผลของมันได้เลยครับ จะมีเข้ามาอย่างเกินความคาดหมายแน่นอน ซึ่งดวงการเงินส่งท้ายปีนี้ เรียกว่าจัดเต็มไม่แพ้ใครทีเดียวครับ และดวงก็ยังสัมพันธ์กันดีกับโชคลาภด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณจะมีโชคเรื่องเงินดีเด่นมากในช่วงนี้ครับ โดยเงินทองจะทยอยเข้ามาดีตั้งแต่ต้นเดือน และก็ต่อเนื่องไปตลอดทั้งเดือน จนถึงปีใหม่ทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชค อยากจะถูกรางวัล ช่วงนี้เหมาะสุดๆครับ โอกาสได้ลุ้นโชคใหญ่ ลาภก้อนใหญ่ เป็นไปได้แน่นอนครับ และก็ยังมีโชคอีกด้าน อีกประเภท ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่โชคด้านนี้อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนนะครับ ต้องขอบอกกันไว้ก่อน มันจะเกิดกับบางคนเท่านั้น ที่เป็นคนที่มีมรดกตกทอด มีบุญเก่าดี จะเป็นโชคเกี่ยวกับทรัพย์สิน ที่ดิน อาคาร บ้านเรือน สมบัติที่มีค่าต่างๆ จากพ่อแม่ จากบรรพบุรุษ ถ้าไม่ได้จากทางครอบครัวคุณเอง ก็จะได้จากทางคู่ครองคนรักครับ ซึ่งลักษณะนี้จะเป็นดวงโชคลาภอีกประเภทครับ ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้คิดถึงกัน และก็ไม่คิดว่ามันคือโชคลาภ แต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภโดยตรงครับ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่มีบุญ มีบารมีที่ดีแล้วล่ะก็ โอกาสจะได้เป็นไปได้ยากครับ ชาติที่แล้วไม่รู้ว่าสร้างบุญสร้างบารมีมาหรือเปล่า ใครจะรู้ได้ แต่ชาติปัจจุบันนี้ หากคุณได้สร้างไว้พอสมควร คุณก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันครับ ส่วนทางด้านดวงการเงิน ก็ดีเด่นพร้อมกับดวงโชคลาภครับ เพราะอย่างที่บอกไป ช่วงนี้ดวงมันสัมพันธ์กันดี ส่งเสริมกันให้ดีขึ้นอย่างเด่นชัด มีพลังเข้มแข็ง ส่งถึงดวงชะตาโดยตรง ทำนายได้ว่าเดือนนี้คุณจะมีเงินมีทองเพิ่มขึ้น บางทีอาจจะมากที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ครับ เงินทองจะเข้ามาดี ไหลมาเทมา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หาเงินคล่อง ทำอะไรก็ได้เงิน ลงทุนลงแรงอะไรไปไม่สูญเปล่าครับ จะทยอยเข้ามาดีขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าการเงินเริ่มจะดีวันดีคืน หมุนเงินกันคล่องมือ ไม่สะดุด และก็มีเข้ามาหลายทางด้วยกันครับ อย่างคนทำงานประจำซึ่งก็แน่นอน มีรายได้ทางเดียวก็คือเงินเดือน แต่สิ้นปีนี้คุณมีโอกาสได้เงินโบนัสอีกก้อนนะครับ แถมด้วยการปรับเงินเดือนขึ้น หรือได้ค่าตอบแทนพิเศษเข้ามาเพิ่ม รวมถึงคนที่ทำผลงานดี อาจจะได้เงินรางวัลพิเศษอีกเช่นกัน อย่างเงินค่าคอม ค่านายหน้า หรืออื่นๆ ตามแต่ที่คุณควรจะได้ครับ ส่วนคนทำธุรกิจทำการค้า ก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงกันเลยครับ เรียกว่ารวยส่งท้ายปีกันแบบปังๆ เงินทอง ก้อนใหญ่ ก้อนเล็ก จะมีเข้ามาตลอดทั้งเดือน ยอดขายพุ่ง กำไรเพียบ รวยกันข้ามปี ไปจนถึงต้นปีหน้ากันเลยทีเดียวครับ ก็ขอให้ได้ปังๆกันทุกคนนะครับ ส่วนคนที่มีหนี้สิน มีภาระต้องจ่าย เดือนนี้ถ้าใครดวงดีหน่อย อาจจะมีเงินเข้ามา ให้ได้ใช้หนี้ใช้สินให้หมดไปในสิ้นปีนี้ครับ หรืออย่างน้อยก็เบาลง ไม่เป็นภาระหนักเหมือนที่ผ่านมา มีโอกาสที่หนี้สินจะหมดไป หรือว่าลดลงมาก และมีเงินเหลือเก็บออมได้เยอะขึ้นครับ ฐานะการเงินเริ่มจะมั่นคงขึ้นตามลำดับทีเดียวครับ ส่วนเรื่องรายจ่ายเดือนนี้อาจจะพุ่งแรงไม่แพ้กัน ถ้าไม่ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีนะครับ เพราะระยะนี้จะมีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินเยอะ มีหลายเรื่องครับ โดยเฉพาะในช่วงใกล้ปีใหม่ ยังต้องได้เสียเงินกันอีกเยอะครับ ก็กันเงินในส่วนนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านดวงการงานในเดือนสุดท้ายของปีนี้ ถ้ามองภาพรวมกว้างๆ งานยังหนักและต้องรีบเร่งกดดันอยู่พอสมควรครับ ยิ่งใกล้จะสิ้นปี ก็ยิ่งต้องเร่งทำงานให้เสร็จก่อนปีใหม่ จะเรียกว่าเหนื่อยส่งท้ายปีก็ไม่ผิดครับ แต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ด้วยความสามารถของคุณเอง ก็เรียกได้ว่าเหนื่อยก่อน และสุดท้ายมันจะสำเร็จเสร็จสิ้น จากนั้นก็เบาสบายขึ้นครับ ไปเที่ยวปีใหม่ก็สบายใจหายห่วง เดือนนี้การทำอะไรก็ตาม ต้องทำเองคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ครับ จะหวังพึ่งพาคนอื่น เห็นจะไม่ได้ความ บางทีงานอาจจะช้ากว่าเดิม หรือมีปัญหามากกว่า เรียกว่ามากคนก็มากความ จะใช้ให้ลูกน้องทำแทน ก็ทำได้ไม่ดีพอ กลัวจะไม่ได้ดังใจ สู้ทำเองสบายใจกว่า เหนื่อยหน่อย แต่ว่าชัวร์กว่ากันเยอะ ส่วนใครที่อยากจะโยกย้าย เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง ระยะนี้ก็จะมีข่าวดีตามที่คุณหวังไว้ครับ คงจะไม่เกินสิ้นปีนี้แน่นอนครับ และช่วงส่งท้ายปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน ให้หาเวลาไปทำบุญส่งท้ายปีกันครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว การทำบุญทำทานก็ง่ายๆครับเช่นตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรในวันขึ้นปีใหม่ไปถวายสังฆทานปล่อยชีวิตสัตว์ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือเจ้ากรรมนายเวร หรือใครจะสะดวกไปสวดมนต์ข้ามปีก็เป็นสิริมงคลดีเช่นกันครับถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเปิดดวงรับสิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ และก็ขอให้การเดินทางต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นไปอย่างราบรื่นแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆเดินทางกันอย่างมีความสุขขากลับก็ขอให้กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกคนครับ และอย่าลืมดื่มไม่ขับเมาแล้วก็อย่าขับรถครับ ส่วนใครที่ต้องขับรถเดินทางไกลๆก็ควรเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมครับพักผ่อนนอนหลับให้เต็มอิ่มจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุครับ และท้ายนี้เราก็ดูดวงกันมาจนหมดปีกันอีกแล้วนะครับสำหรับปี 2568 ที่กำลังจะผ่านพ้นไป คำทำนายต่างๆในแต่ละคลิปที่ผ่านมามันอาจจะดีบ้างแย่บ้างไม่ถูกใจใครไปบ้างถ่ายไม่ตรงถ่ายไม่แม่นยังไงก็อย่าถือสาหาความผู้จัดทำและก็ทีมงานเลยนะครับเพราะเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ ซึ่งคำทำนายทั้งหมดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้หากเกิดความผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวและจะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในปีหน้า คำพยากรณ์ทั้งหลายที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันหากได้ล่วงเกินใครไปบ้างโปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน และท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยในสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆทั้งปวง ขอจงประกอบแต่คุณงามความดี อยู่ในศีลในธรรมเป็นที่รักของมนุษย์สรรพสัตว์และเทวดาทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ